เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับมิหลังไมค์กับช่วงหลังไมค์น่ารู้ EP ที่ 2 นะครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ UFO นะครับ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อเดือน ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณวันที่ 27 เมษายนนะครับ เพนทากอนนะครับ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาก็ได้เปิดเผยคลิปที่คาดว่าจะเป็นคลิป เกี่ยวกับอะไรอ่ะ จะเรียกว่า UFO เขาก็ยังไม่ฟันธงซะทีเดียวนะครับ ก็คือวัตถุแปลกประหลาดที่บินอยู่บนท้องฟ้าแล้วนักบินเนี่ยของกองทัพสหรัฐได้ไปเจอมานั่นเอง แล้วก็จับภาพมาได้นะครับ เป็น เกี่ยวกับยานบินทรงกลมที่มีเทคโนโลยีสูง เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แล้วก็นำออกมาเปิดเผยว่าคลิปทั้ง 3 คลิปนั้นเป็นคลิปจริง แต่ก่อนหน้านี้ทางเพนทากอนของสหรัฐเนี่ยได้ปฏิเสธแล้วก็ปิดบังมาโดยตลอดเลยนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะ ตกลงเขาปิดบังอะไรอีกบ้าง ตกลง UFO หรือว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า ทั้งวงกลมประหลาดบนทุ่งหญ้า Crop Circle หรือการลักพาตัวปริศนาที่เป็นข่าวใหญ่ หรือ UFO ที่ตกที่รอสเวลล์ที่ทางการสหรัฐก็ให้การปิดไปว่ามันเป็นเพียงโดรนเป็นดาวเทียมอะไรที่ตกลงมาเฉยๆ หรือจะเป็นสถานที่ลึกลับที่ผู้คนให้ความสนใจมากนั่นก็คือ Area 51 หรือจะเป็นพีระมิด ที่สามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างใหญ่โตมโหฬารและหันหน้าไปทางทิศเหนือได้อย่างพอดิบพอดี โดยที่เทคโนโลยีของคนในสมัยนั้นไม่สามารถที่จะทำ เขาเรียกอะไรสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้ แล้วก็ภาพวาดโบราณตามถ้ำต่างๆ นั่นเองนะครับ หลักฐานเหล่านี้เนี่ยทั้งสโตนเฮนจ์หรือว่ามีอีกเยอะเลยสามเหลี่ยมเมอร์บิวดาเอ่ยสิ่งที่มันเป็น ของแปลกประหลาดนะครับที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ถามว่าเทคโนโลยีของมนุษย์เราทุกวันนี้มันก้าวไกลไหมมันก้าวไกลค่อนข้างมากนะครับแต่มันก็ยังมีอีกหลายๆอย่างมากๆเหมือนกันที่ไม่สามารถตรวจสอบได้หรือกระทั่งมีหนังเรื่องนึงนะครับเป็นหนังเก่าที่ผู้กำกับบอกว่า ได้ซื้อ ม้วนฟิล์มเนี่ยมาจากคนคนหนึ่งนะผมจำรายละเอียดไม่ได้คืออันเนี้ยมันนานมากแล้วนะครับก็คือ มีความยาวประมาณ11นาทีมั้งม้วนฟิล์มนั้นก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการผ่าตัดมนุษย์ต่างดาวนั่นเองแล้วผู้กำกับคนนี้ก็นำมาทำหนังหรือทำอะไรเนี่ยแหละแล้วก็ได้นำมาฉายก็เป็นที่ฮือฮามากนะครับแล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจเยอะจน เรียกได้ว่า เขาสงสัยกันว่าคลิปนั้นน่ะมันเป็นคลิปจริงหรือเปล่าเขาก็เลยนำไปตรวจสอบปรากฏว่าคลิปนั้นน่ะคลิปที่ผ่าตัดคล้ายๆผ่าตัดเอเลี่ยนนะ ปรากฏว่าเป็นคลิปจริงด้วยครับเพราะว่าในสมัยนั้นอ่ะมันยังไม่มีเทคโนโลยีในการตัดต่อคลิปวิดีโอหรือว่าในการเมคขึ้นมาเหมือนปัจจุบันเนี่ยครับ คือหลักๆวันนี้เนี่ยก็จะมา reaction คลิปที่เพนทากอนออกมาเปิดเผยนั่นแหละมาดูพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยว่าไหนมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามชมได้เลยครับ
There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like Look at that thing. It's rotating.
Nickel 61 Tango Roger. Roger. They're shooting.
ก็หลังจากได้ดูคลิปไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่ามีมนุษย์ต่างดาวจริงไหมมนุษย์ต่างดาวเนี่ยแฝงตัวมาอยู่ในโลกนี้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมน่ะ ผมเชื่อนะว่ามนุษย์ต่างดาวอ่ะมีจริงเพราะว่า ในจักรวาลในกาแล็กซี่นี้มันกว้างใหญ่มากใช่ไหมครับขนาดเรายังมีชีวิตอยู่เลย เรายังมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปขึ้นทุกวันทุกวันแต่ผมเชื่อว่า เทคโนโลยีที่ทรงภูมิปัญญาคน ที่มาจากฟากฟ้าอะไรเงี้ยเหมือนในศาสนาหรือในลัทธิต่างๆเนี่ยเขาเคยพูดถึงว่า มีเทพที่ลงมาจากฟากฟ้าใช่ไหมครับหรือว่าลักษณะการวาดบนฝาผนังของคนโบราณเนี่ยที่กล่าวถึงวัตถุวงกลมประหลาดที่มาจากท้องฟ้า หรือว่าบุคคลที่มีหน้าตาแปลกประหลาดตัวสูงใหญ่บ้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีหลายๆเหตุการณ์ เยอะเยอะมากเพื่อนๆไปหาดูได้เพราะว่ามีหลายช่องอ่ะได้ทำเรื่องแบบนี้เยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับหลักฐานของมนุษย์ต่างดาวหรือว่า UFO นะครับยังไงก็ไปติดตามค้นหาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่ามีหลายช่องทำอยู่เนาะครับส่วน EP หน้าผมจะทำเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่อง Area 51 ถ้าเพื่อนๆใจเกี่ยวกับเรื่องนี้สนใจอยากรู้รายละเอียดเจาะลึกเกี่ยวกับ Area 51 ก็ติดตาม EP หน้ากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกนะว่าเพื่อนๆนะเชื่อเรื่องเอเลี่ยนหรือเปล่าถ้าเชื่อหรือไม่เชื่อก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรับรองผมจะอ่านและตอบทุกๆคอมเมนต์เลยบ๊ายบาย